สถานีลาดปลาเค้าครับก็ ติดตั้งโครงหลังคาเรียบร้อยเลยครับ บันไดขึ้นลงของชั้นสถานีและชั้นชานชาลาก็ติดตั้งแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้วันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เวลา เก้าโมงครึ่งครับ OLA Channel พามาดูความคืบหน้าการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพูครับ ตามแนวถนนรามอินทราครับ เรากำลังจะไปถึงสถานีรามอินทราสามครับ สถานีรามอินทราสามก็อยู่แถวแถว เซ็นทรัล รามอินทราครับ ส่วนนี้ครับก่อนเข้า สถานีรามอินทราสามนี่แบบมีคาน ชุดใหญ่เลยครับส่วนนี้ครับ จะเป็นช่วงวางทางวิ่งแบบสำหรับการสับหลีกครับ สถานีรามอินทราสามก็ขึ้นโครงหลังคาเรียบร้อยแล้วครับ ขึ้นสะพานข้าม บริเวณวงเวียนอนุสาวรีย์หลักสี่ครับ แนวเส้นทางวิ่งเบี่ยง เบี่ยงซ้ายครับ ตัวสถานีหลักสี่ของรถไฟฟ้าสายสีชมพูก็จะ ขนาบข้างของถนน ที่กำลังขับรถบริเวณนี้เลยครับเนี่ยครับด้าน ซ้ายมือและขวามือคือสถานี หลักสี่เอ่อสถานีวัดพระศรีมหาธาตุครับโทษครับ สถานีวัดพระศรีมหาธาตุครับ ชื่อสถานีเดียวกันกับ บี ที เอส สายสีเขียวครับ เสาทางวิ่งในโซน วงเวียนอนุสาวรีย์หลักสี่นี้ยังไม่เรียบร้อยครับยังไม่ผุดขึ้นมาเลยครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครครับ ช่วงนี้ก็ รื้อแนวกำแพงของรั้วมหามหาวิทยาลัยออกครับ สถานี ราชภัฏพระนครครับ ติดตั้งคาน I-girder ของชั้นสถานีและชั้นชลาชั้นชลาแล้วครับ แต่ยังไม่เรียบร้อยครับ แผ่นพื้นของชั้นสถานีก็เริ่มติดตั้งแล้วครับ เดี๋ยวเราไปวนดูบริเวณสถานี หลักสี่กันครับ เสาทางวิ่งโซนนี้ก็ ยังยังไม่มีอะไรคืบหน้ามากไปกว่าการมาอัปเดตรอบที่แล้วนะครับ สถานีหลักสี่ของทั้งรถไฟฟ้าสายสีแดงและก็รถไฟฟ้าสายสีชมพูครับ ชื่อสถานีเดียวกันนะครับ ชื่อเหมือนกันครับ เนี่ยครับ ตรงนี้คือ ขึ้นรถไฟฟ้าสายสีแดงครับ บริเวณนี้คือคานของสถานี หลักสี่ของรถไฟฟ้าสายสีชมพูเลยครับติดแนวถนนนี้เลยครับ วางคาน I-girder ได้ยังไม่ครบนะครับ แจ้งวัฒนะซอยแปดครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับ OLA Channel ครับ มาดูความคืบหน้าการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพูครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ